สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ตาชนบทมาแล้ว วันนี้เยตะจะมาตอน สองทุ่มพอดีเดะเลย ช่วงนี้ประมาณ สี่ทุ่มยังมืดยัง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 มองอะไรเห็นอยู่นะเพื่อนๆเยตะจะว่า ไม่มืดก็พูดไม่ถูกนะ เหมือนกับว่า สี่ทุ่มนี่มันก็ยังเดินแถวๆนี้ได้นะเพื่อนๆมันยังมองเห็นนะ นั่นแหละ วันนี้เยตะมาตอนสองทุ่มเยตะจะมาถ่ายบรรยากาศเมื่อสองทุ่มเยตาก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูบ่อยนะ แต่ว่าเยตาเห็นดอกไม้มันยังสวยอยู่นะเยตา <laughs> ดอกไม้ <laughs> ผักปากพูดดอกไม้เนี่ยมามาถ่ายเชอรี่ให้เพื่อนๆดู ก็เห็นเชอรี่มันกำลังจะเริ่มสุกไง ตอนแรกเยตาจะมาถ่ายดอกไม้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวเยตาจะถ่ายเชอรี่ให้เพื่อนๆดูนิดนึงให้เพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆอยาก เฮ้เฮ้เฮ้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อเห็นไหม น้ำลายไหลแล้วสิเธอ <laughs> มามามาอันนี้คือแบล็คเบอร์รี่เพื่อนๆแบล็คเบอร์รี่นี่แบล็คเบอร์รี่ยายตามีเยอะแยะมีสามที่ มี ไปราชบุรีก็เจอแบล็คเบอร์รี่ <laughs> ไปราชบุรีทางนู้นก็เจอแบล็คเบอร์รี่ไปราชบุรีทางนี้ก็เจอแบล็คเบอร์รี่เพื่อนๆแดนแดนวันนี้ยายตาขอถ่ายคลิปไม่ได้อาจจะยาวนิดนึงนะเพื่อนๆช่างเหอะเนาะยาวก็ดูข้ามไปดูไปข้ามไปกันแล้วกันนะ <laughs> สองทุ่มสองทุ่มเพื่อนๆเออเยอะเนาะเยอะเนาะเยอะจริงๆแหละ ซูมไปดูนิดนึงอือดือดือดือเห็นไหมเห็นไหม ไปไปต่อกัน เดี๋ยว ไปต่อกัน อันนี้แบล็คเบอร์รี่เนาะ ยายตาจะพาเพื่อนๆมา ดูบรรยากาศตอนสองทุ่มตอนสองทุ่มดอกไม้เยตะก็ยังสวยอยู่นะเพื่อนๆเยตะ เอ่อจะมาดูให้เพื่อนๆดูว่าเยตะทำอะไรเยตะทำเห็นไหมทำความสะอาดตรงนี้นี่ เพราะว่ามีเพื่อนๆบางคนบอกให้เยตะถอนหญ้าถอนอะไร มันมันเพื่อนๆมันมีดอกไม้ตามมาเรื่อยๆนะมันทำความสะอาดยากเพื่อนๆเนาะ เยตาต้องคอยระวังเวลาเข้าไปถอนอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันมีดอกไม้ตามมาเรื่อยๆดอกโน้นบานดอกนี้หุบดอกนี้หุบดอกนี้บานอะไรอย่างนี้ นี่อย่างอย่างตัวนี้นะเพื่อนๆถ้ามัน ถ้ามันออกดอกเสร็จแล้วเราก็ต้องตัดตัดทิ้งนะเพื่อนๆเพราะว่ามันจะได้ ให้มันมีแรง <laughs> มีแรงในปีต่อไปนะนี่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 เม็ดมันเพื่อนๆนี่ เอาไว้มันแก่ไว้เม็ดเม็ดมันปลูกก็ได้แต่ยายตาไม่เคยเอาไว้หรอกถ้ายายตาจะขยายพันธุ์ยายตาเอารากมัน เนาะนี่วันนี้ยายตาไม่ได้ตัดวันนี้ยายตาตัดแต่กุหลาบวันนี้ กุหลาบ เนาะกุหลาบนี่ยายตาตัดแหละแต่กุหลาบโน้นไม่เคยตัดมันสักทีนึงตัดไม่ไหวหรอกวันนี้เนาะนี่แหละยายตาทำตรงนี้เห็นไหมดอกโน้นบานดอกดอกนี้หุบดอกนี้ก็บานนี่ดอกนี้เริ่มมาแล้วเห็นไหมนี่ นี่มันมีมาเรื่อยๆเลยเพื่อนๆดอกไม้เนาะทำไม่ไหวหรอก นั่นดอกโน้นยายตาก็ตัด ดอกทางโน้นยังไม่ได้ตัด นี่ขยะยายตาอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้เอาไปทิ้งเลยเนาะ และไอ้ไอ้ดอกตัวนี้เนี่ยยายตารอเม็ดมันก่อนเดี๋ยวยายตาก็ต้องมานั่งตัดนู่นเห็นไหมตรงโน้นโน้นตรงโน้นดูมันมันมันอยู่ในนั้นนะ น้ำมันไม่ถึงดูน่าสงสารมันเนาะ แต่ยายตาไม่ขยันรดหรอกเนาะอืมนั่นแหละ เนาะยายตาจะพามาดูบันไดตอนสองทุ่ม ดูดูการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนี่ตตัวนี้นะถ้ามัน แก่ยายตาก็มาตัดยอดทิ้งเนาะ นี่ไอ้ดอกดอกนี้เหมือนกันนี่นี่ดอกนี้ก็พอมันแก่ไปก็เหมือนข้าวเหมือนข้าวสุกเลยข้าวบ้านเรานะ มันมันก็เหี่ยวยายตาก็ต้องมา ตัดออกถอนออกเนาะเพื่อนๆเนาะ มันมีงานให้ทำไปเรื่อยเลยแต่ก็ ทำไปเรื่อยเปื่อย งานมันไม่ได้หนักหนาอะไรนี่นี่นี่ดูเดี๋ยวมันแก่ก่อนยายตาก็ เอาเม็ดมัน เนาะนี่ดอกไม้เดี๋ยวยายตาจะถ่ายให้ดู เอ้ยเดี๋ยวยายตาโอ้ยยายตาอยากจะร้องไห้เนาะเอ้ยสวยไหมนี่สวยไหมเพื่อนๆเห็นไหม มันมีสีชมพูสีขาว สีอะไรมั่งไม่รู้ยายตาซื้อมายายตามาเพาะในกระถางอุ้ยเพาะยากมากเลยนี่เห็นไหมสวยไหมนี่ เอ้ย ถอนถอนถอนทิ้งหมดจนมาเหลือนี่เหลือต้นนี่นึกได้ว่าเป็นดอกไม้นี่เอ้ยแต่อันนี้ยังดียายตาถอนไม่ออกยายตายายตาเอาเม็ดตัดเห็นไหมมันมันมาออกมันมาแตกหนอมันมาแตกหนอแต่ดอกมันไม่ใหญ่แล้วนะ <laughs> ไม่ยายตาถอนไม่ออกยายตาก็เลยเอาเม็ดตัดนะดูเพื่อนดูยายตาตายดูสวยไหมเอ้ยสวยเนาะ เนาะ สีขาวก็มีสีชมพูก็มีเนอะสีชมพูอันนี้อันนี้ก็ดอกอีกอย่างหนึ่ง พวกนี้หนอนมันชอบกิน ไม่ใช่หนอนนี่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 ตัวนี้ตัวทากเขาเรียกตัวทากนี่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  นี่ มันชอบมากินนี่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 เห็นไหมโอ้ยถ้าฝนตกนะ เต็มเพื่อนๆถ้าฝนตกอันนี้ฝนมันไม่ตกแต่พอมันโตอย่างนี้แล้วมันรอดแล้วมันรอดแล้วแต่ตอนที่มันอยู่เตี้ยๆกับพื้นตอนที่เราปลูกใหม่ๆนะมันมากินหมด ไอ้ดอกไอ้นั่นมันชอบกินมากเลยดอกอะไรดอกดาวเรืองนะเพื่อนๆโอ้ยปลูกวันเดียวเช้ามาหายดาวเรืองน่ะ นะเฮ้ยสวยไหมสวยไหมนะอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวยายตาจะเอาเม็ดมันเพาะอีกเดี๋ยวยายตาจะไปหาซื้อมาใหม่เม็ดมันสวยเนาะตอนใหม่ๆตอนแรกเลยที่ปลูกมันรักษายากพอมันโตมาอย่างนี้แล้วก็ ดีแล้วนี่ อีกแล้ว อีกแล้ว เนาะขอโชว์อีกแล้ว วันนี้คลิปยาวนิดนึงนะเพื่อนๆแต่ยายตาอยากโชว์ อยากโชว์ดูหญ้าหญ้า นู่นดูตะวันเอ้ยดูดูฟ้าท้องฟ้านู่น เอ้ยวันนี้ยายตาเห็นท้องฟ้ามันสวยนั่นแหละยายตาก็เลยมา นะ นี่เดี๋ยวยายตาพาไปดูด้านหลังอันนี้ขอดูดอกไม้ก่อน เอ้ยนี่มัน บอกไม่ถูกเนาะสวยจริงๆเลย ยายตาว่าจะซื้อสีเหลืองมาเสียดายเนาะสีเหลืองมาปลูกสลับมันแต่ตรงนี้พื้นที่พื้นที่มันเล็กเออบางคนก็บอกยายตามาว่าถ้าตัดหญ้าออกหน่อยมันจะ มันจะดูสวยเนาะเพื่อนๆ ยายตาเคยทำแล้วเคยถอนแล้วแถวนี้หญ้ามันรากมันรากมันเอออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรรากมัน มันยาวเพื่อนๆถอนออกปุ๊บแป๊บเดียวมันก็ขึ้นนะทำให้เมื่อยเราเปล่าๆนะเพื่อนๆ เนาะยายตาเคยเคยทำหมดแล้วนี่นี่นี่ยายตาเคยเล่าให้ฟังในแถวร่องนี้ยายตาเคยถอนทีหนึ่ง แป๊บเดียวออก มีคนบอกว่าให้เอาเกลือเอาอะไรมาโรยมา ข้างบ้านฉีดยาแฟนยายตาชอบแบบนี้ บอกพอมันโล่งๆมันยังไงไม่รู้นะทางโน้นก็หญ้าทางนี้ก็หญ้ามาตรงนี้โล่งๆแฟนยายตาเลยบอกเขาชอบแบบนี้ชอบแบบนี้ก็ชอบแบบนี้ เนาะชอบแบบอะไรที่ไม่ต้องทำให้เราเหนื่อยนะ <laughs> ชอบแบบแบบไม่ต้องเหนื่อยนี่นี่ นะ สวยเนาะเพื่อนๆเนาะ สวยจริงๆแหละ ดีนะฝนไม่ตกมันก็เลยยังสวยอยู่ยายตาก็ได้พาเพื่อนๆมามามาชมอีก นะ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเพื่อนๆแค่พามาชม ขนาดผ่านจอนะ <laughs> ของจริงนะเพื่อนๆนึกเอานึกเอาของจริงนะเอ้ย นะ แต่ก่อนแถวนี้ก็มีแต่หญ้าทั้งนั้นแหละ เอ่อ ถ้าถ้าถ้าอยากให้มันมีเพื่อนๆบางคนว่าที่บอกเอตาว่าให้ตัดหญ้าตัดอะไรโอ้ยนี่เพื่อนๆแถวนี้แต่ก่อนนะตรงนี้นะมุมนี้นะ มุมนี้นะนี่เอตาค่อยๆหมุนกล้องเดี๋ยวเขาจะหาว่าเวียนหัว นี่แบบนี้แหละปีที่แล้วแบบนี้แหละ เนาะ นี่ มันเต็มนะแต่อันนี้นะเวลาเวลามันอยู่แล้วมันมันหญ้ามันเยอะนะเห็นไหมนี่ นี่ เนาะ ถ้าถ้าถ้าแฟนยายตา ว่าจะ ตัดออกเนาะ ถ้าสมมติว่าเราปลูกเหมือนพุ่มเหมือนพุ่มโบตัน เหมือนพุ่มโบตันมันก็จะตัดมันจะตัดหญ้าออกง่ายนะ แต่ว่าไอ้ตัวนี้นะเรามาเสียดายพอจะตัดก็เสียดายมันเพราะว่ามันเกิดจากเม็ดนะเพราะเม็ดมันโรยถ้ามันมีพื้นมันมีดินดินอยู่อย่างนี้มันก็ขึ้นมาเต็มอ่ะเนาะ เนาะถ้ามันมีเดแต่ดินอย่างนี้มันก็ขึ้นมาเต็มพอขึ้นมามันก็เต็มด้วยหญ้าเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ดอกมะลิอันนี้ไม่ค่อยบานเลยยายตาจะพาไปดูทางโน้น เนาะ มัน มัน แฟนยายตาพยายามบอกว่าให้ปลูกแต่เป็นพุ่มเป็นพุ่มพอเป็นพุ่มเป็นพุ่มแล้วแกก็จะตัดหญ้าออก ออกง่ายนะแต่ว่าเราเอาไว้ยังตรงที่ตรงนี้ที่มันมองไปมันก็สวยดีเนาะเพื่อนๆมันแล้วแต่คนชอบมันเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ดูดู โอ้ยเพื่อนๆนี่แหละโบตันโบตันชุดสุดท้าย ดู มีเพื่อนๆบางคนบอกว่าให้เยตะตัดออกแล้วมันจะมีมันจะมีไอ้ ดอกเล็กๆมันจะบานตามมันมัน มันตัดออกไม่ทันหรอกเพื่อนๆนี่มันยังมันยังเหี่ยวๆขนาดนี้อันนี้ อันเก่ามันก็จะหมดแล้วมันโบตันนี่มันบานพร้อมๆกันแหละมันไม่เหมือนดอกกุหลาบเนาะแล้วดอกกุหลาบนู้นมันก็พร้อมๆกันเหมือนกันแหละมันจะหมดแล้วแต่ดอกกุหลาบแบบโน้นน่ะมันจะ ตามกันมาเรื่อยๆเนาะ อุ้ยเพื่อนๆดูดูดู ดู โอ้ยเนาะ โอ้ย <laughs> เอ้ยยังไม่เคยเห็นเท่านี้ใช่ไหมเพื่อนๆยังไม่เห็นนะอย่าตาถ่ายรูปก่อนเอ้ย โอ้ยอะไรมันจะขนาดนั้นเอ้ยให้ดูไกลๆเพื่อนๆให้ดูไกลๆหอมหอมหอมไหมเพื่อนๆหอมไหมหอมไหมหอมไหม โอ้ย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  ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วได้แต่โอยโอยแค่นั้นแหละเดี๋ยวเขาจะหาว่าซ้ำซากอีกแต่มันสวยจริงๆอ่ะเอ้ย โอ้ย หมดแต่อุ้ยอายโอยอาย <laughs> คลิปยีตาตั้งสิบนาทีแล้วไปต่อดีกว่า <laughs> มันจะไปต่อดีกว่าเดี๋ยวเขาไปต่อดีกว่า อะไรมันยาวจังอันนี้ขอขอคลิปยาวหน่อยนะเพื่อนๆนะ วันก่อนยาตายาวคลิปทีหนึ่งแล้วคลิปยาวกี่นาทีนะสามสิบนาทีแล้วเท่าไหร่ นี่นี่นี่แถวนี้ก็เริ่มมาแล้วนี่ นี่ ความจริงตัดออกก็ได้ตัดหมดก็ได้นะเพื่อนๆ เนาะเอาไว้แต่เป็นพุ่มเป็นพุ่มแต่ว่าดูดู จะตัดออกได้ยังไงใครจะใครจะอะไรนะเรียกว่าอะไร ใครจะกล้าหลับหูหลับตาตัดเนาะเพื่อนๆดูสิดูสิไม่มีใครพูดก็พูดเถอะไม่มีใครเขาเอาไว้เหมือนบ้านเยตาหรอกเขาก็ตัดกันทั้งนั้นแหละเพื่อนๆเออเนี่ยมีแต่บ้านเยตานั่นแหละเอาไว้ <laughs> เอาไว้นี่เด้อตา มาหาตัด ยงตัดหญ้าแถวๆนี้แหละเดี๋ยว ให้ดูดอกมะลิก่อน นี่ตรงนี้ไม่ค่อยสวยมะลิ นู่น มองไม่เห็นหรอกนี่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 อันนี้สวย มะลิก็หอมนะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมนี่ นี่ มะลิมะลิมะลิ อันนี้ไม่ใช่มะลิ มะลิซ้อนมะลิซ้อน มีข้างบนโนนซ้อน หอมมากนะเพื่อนๆหอม นี่นี่อีกอันหนึ่งนี่มีอยู่สี่ต้น มีอยู่สี่พุ่มมะลิ ท้องฟ้า เดี๋ยวมาตรงนี้แล้วยายตาจะให้ดูกุหลาบหน้าบ้านอีกนิดนึง กุหลาบหน้าบ้านอีกนิดนึง นี่ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ เนี่ย เดี๋ยวไปต่อ เดี๋ยวไปต่อคอส เดินเร็วๆเพื่อนๆเดี๋ยววิดีโอมันยาว <laughs> ไอ้ยตาวันนี้ขอชมอันนี้มันยังไม่มืดนะพอดีมันเห็นไหมก้อนเมฆมันเยอะนะมันไปบังไอ้นั่นไว้มันไปบังเออเรียกว่าอะไรมันไปบังเออ อืมมันไปบังตะวันไว้ตะวันมันยังอยู่สูงอยู่ มันยังไม่มืดอุ้ยพุ่มนี้สวยจริงๆเลยยายตาไม่รู้ว่าปีนี้ยายตาตั้งใจถ่ายหรือว่าไงเห็นมันสวยปกติมันไม่สวยเท่านี้ <laughs> หรือว่ายังไงเพื่อนๆนี่ อันสีแดงมันเริ่มหมดแล้วใช่ไหมอันนี้อันนี้ขาวเมื่อกี้มันชมพู นี่อันนี้ก็ขาวเอ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อนๆโอ้ยทำไมวันนี้มันสวยอ่ะ ยายตาก็ถ่ายมาบ่อยๆอันนี้มันเริ่มแก่แล้วเนาะ อุ้ยยายตาก็ถ่ายมานะมันร่วงแล้ว ยายตาก็ถ่ายมาบ่อยๆทำไมมันไม่สวยเท่านี้เพื่อนๆ ดู อุ้ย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  อุ้ยเห็นสวยเท่ายายตาเปล่าเพื่อนๆเห็นสวยเหมือนยายตาไหม อุ้ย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  ดูดิดูดิดอกหนึ่ง โอ้ยเนี่ยยายตาจะต้องยังไงต้องไปลองต้องไปลองปลูกที่เมืองไทยแล้วแหละเพื่อนๆ เฮ้ยสวยจริงๆ สวยมันโอ้ย สวยมันมีที่บรรยะบรรยังนี่เห็นไหมเพื่อนๆมันมันหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวสักพักยายตาก็ต้องมาตัดออกนี่รอให้มันเหี่ยวกว่านี้นิดนึง ยายตาก็จะมาตัดออก นี่กุหลาบ นี่กุหลาบ กุหลาบนี้กุหลาบปักแจกันได้นี่บานเท่าโบตันเลย อันนี้มันบานมากแล้ว เนาะถ้ามันบานยังไม่มากก็นี่ก็ดอกดอกกุหลาบธรรมดาเราแล้วดิเพื่อนๆเห็นไหมนี่ก็เหมือนบ้านเราแหละดอกกุหลาบเนาะแต่เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่เคยเห็นดอกกุหลาบบานเท่านี้เนาะเพราะเขายังไม่เคยเอาไว้ให้บานนะแถวบ้านเราเนาะเขาจะเอา เนาะ แถวบ้านเราก็เพื่อนๆก็เคยเห็นแต่แบบนี้ที่เขาไป อะไรนะ จัดแจกันจัดอะไรนะนี่มันก็บานแบบบ้านเราแหละแต่พอมันมาอยู่นานมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นั่นแหละดูใครจะทำไว้เพื่อนๆยายตาไม่ทำเด้อใครอยากทำก็มาทำให้ยายตาหน่อยนี่นี่แบบนี้ก็ต้องมานั่งตัดทิ้งนะ แต่แต่ยายตาไม่ตัดทิ้ง ใครจะ ปีนขึ้นไปตัดโต๊ะเพื่อนๆเนาะไม่ขยันขนาดนั้นหรอกเนาะ ปล่อยธรรมชาติยายตาก็บอกว่าปล่อยธรรมชาติเนาะนี่ เนาะ ไปต่อไปต่อไปต่อ ไปทางไหนดี ไปทางโน้นก่อนไปทางนี้ก่อนนี่องุ่นยายตามาตัดได้ก็ตัดได้แค่แค่วันนั้นแหละเพราะว่ายายตาตัดแล้วยายตาจะรอเอา จะรอคือทยอยตัดไม่ใช่ตัดวันเดียวหมดทยอยตัด เอาไว้เป็นเอาไว้ใบมันเป็นอาหารสัตว์ <laughs> นี่นี่แถวนี้ก็เริ่มมาเริ่มเขียวอีกแล้วนี่อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นดอกอันนี้ก็เป็นหญ้านะนะเพื่อนๆ <laughs> ยายตารู้มันรู้ว่ามันออกดอกยายตาก็เลยเอาทิ้งไว้นี่ยายตาไม่ถอนเห็นไหมมันก็สวยดีนะ ยายตาพอพอมันมีเม็ดยายตาก็ไปโรยโรยไว้ข้างถนนนู่นด้านด้านตรงนู้นนะ ให้มันขึ้นทางโน้นยายตาเคยโรยแต่ปีนี้ไม่เห็นหายหมดมาขึ้นแอบขึ้นอยู่ตรงนี้เนอะมันก็สวยดีเนาะ เอ้ยเรื่องอะไรจะตัดทิ้งไม่ตัดทิ้งเด้อ นี่นี่นี่อันนี้ก็ อันนี้ก็หญ้า <laughs> อันนี้ก็หญ้าอันนี้ก็หญ้านะเนี่ยนี่นี่โอ้ยมันเริ่มมันหักมันมันหัก ต้นมันหักนี่ยายตาทำความสะอาดมันหักเนาะเสียดาย โอ้ยไม่ใช่ยายตาไม่ได้ทำหักลมลมพัดวันนั้นนี่ ก็สวยดีเนาะเพื่อน นี่ โอ้ยเสียดายมันมันมืดมันเนี่ยไม่ช่างเหอะเดี๋ยววันหลังจะตัดถ่ายดูไหมก้อนเมฆมันเยอะ เนาะ เดี๋ยววันหลังอากาศดีๆยายตาจะมาถ่ายให้ดูตอนสามทุ่มครึ่งหรือสี่ทุ่มแล้วเนาะ ที่มันยังสว่างอยู่อันนี้ ยายตามาถ่ายกลัวดอกไม้มันจะร่วงหมดนี่ ดูแบบวันฝนตกวันเดียววันนั้นเองเพื่อนๆดูสงสารเขาเนาะ มันมันเริ่มเหมือนข้าวแล้วเพื่อนๆ <laughs> มันเริ่มแห้งแล้ว นี่นี่ นี่ อุ้ยเนาะดูดูก็เริ่มแห้งเหี่ยวแล้วเพื่อนๆเนาะดูใบดูใบ นี่นี่ตาจะพา จะพาเลาะ พายางพายาง <laughs> พาเพื่อนๆยางเลาะยางเลาะ เนาะ เอ้ยไปต่อดีกว่า วันนี้โชว์ดอกไม้นี่องุ่นสองปี องุ่นสองปีนี่ ไปต่อไปต่อ พาเพื่อนๆดูตาม เดี๋ยวทายตะกลิ้งไปนะอย่าอย่าหัวเราะเด้อ <laughs> เป็นทางหมดแล้วนี่ดูดูดูเพื่อนๆเดี๋ยวยายตะจะให้ดู จะให้ดูอะไรดูเพื่อนๆเขาต้องการน้ำนี่ น่าเสียดายเนาะอันนี้ก็สองปีนะเนี่ยยายตะปลูก ไปต่อไปต่อนี่มาดอกใหม่มาแล้วดอกใหม่มาแล้วอันนี้ก็ โรยโรยเม็ดเอาก็ขึ้นมา ตามธรรมชาตินี่ เห็นไหม ไปต่อ โอ้ยดอกเหลืองๆนี่ก็ หุบแล้วดอกเหลืองๆนี่หุบแล้ว โอ้ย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  โอ้ย สำรวจป่าสักเออมีเพื่อนๆถามว่ามีงูไหมมีงูไหมโอ้ไม่มีหรอกไม่มีหรอกงูเพื่อนๆถ้ามีงูอย่าตามมากล่าวเดินแบบนี้หรอกเพื่อนๆเนาะอยู่นี่มันดีอย่างหนึ่งมันไม่มีสัตว์มีพิษนะอืม มันไม่มีสัตว์มีพิษเดินสบายหายห่วงไม่ต้องไปกลัว มันมีอยู่ แต่ว่ามันมีส่วนน้อยที่ยายตาได้ยินข่าวบ่อยๆก็คือเอ่อ อะไรอะ เห็บเห็บเพื่อนๆเห็บ เคยเห็นไหมเห็บเห็บอันนั้นน่ะ เห็บที่มันมาจะที่เห็บที่มันอยู่ในหมา ในในหมาเนาะ เห็บ นั่นแหละมันจะมา มันจะมีตัวนั้นแหละเป็นพิษเพื่อนๆถ้าถ้าโดนกัดอะไรเงี้ยถ้าเราดึงมาไม่ไม่ถูกดึงออกจากตัวเราไม่ถูกที่ถูกทางมันก็จะมี ตรง เข็มมันมันฝังอยู่ในตัวเรานั่นแหละตัวนั้นแหละถึงตายได้เลยนะเห็บตัวนั้นนะถ้ากัดเราอะนะ นั่นแหละตัวตัวเอ่องูเงออะไรไม่มีหรอกเพื่อนๆเนาะ มีแต่เห็บนั่นแหละที่ที่อันตรายที่เขาเคยลงหนังสือพิมพ์ที่เขาเตือนเตือนมานะแต่แถวบ้านเยต้านะ ไม่มีหรอกเพื่อนๆเพราะว่ามันมันต้องอยู่ในป่านะถ้าถ้ามันมีก็คือมันมาตามตามสัตว์นะแต่ในบ้านเยต้ามันสัตว์มันเข้าไม่ได้เนาะมันมีรั้วเต็มเนาะ มันอาจจะมามันอาจจะมีแหละแต่ว่าส่วนน้อยมากนะถ้ามีก็ประมาณหนึ่งหรือสองเปอร์เซ็นต์นะ เนาะในบ้านเยต้านะถ้ามีเนาะ นั่นแหละ ถ้าถ้าเราเข้าป่าอะไรเงี้ยเราต้องคอยเออใส่ ใส่รองเท้าบูทหรือใส่อะไรที่มันป้องกันอย่ามาให้ มันเข้ามาในตัวเราได้นะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามีเยอะเกลื่อนกลาดเหมือนงูบ้านเราหรอกมันมีส่วนน้อยมากถ้าเข้าป่าไปอย่างเงี้ยนะนั่นแหละ เวลาเวลาคนเข้าป่าเข้าอะไรอย่างเงี้ยต้องคอยระวังแต่ว่า มันก็ ไม่ใช่ว่ามีไปทุกที่หรอก มันเป็นบางที่ที่มีนะเพื่อนๆอืมนั่นแหละ เนาะ นั่นแหละวันนี้ยายตะมา โอ้ย มันบานเอ้ยเนาะเพื่อนๆเนาะ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเพื่อนๆพูดไม่ออกบรรยายไม่ถูก <laughs> เนาะ นี่ก็ดอกไม้ทั้งนั้นเลย นี่นี่นี่เดี๋ยวมันบานก่อนเพื่อนๆนี่นี่เดี๋ยวมันบานก่อนอย่างนี้แหละดอกนู้นมาดอกนี้ไปดอกนี้มาดอกนั้นไปแต่ว่าเยตาบอกว่าว่านี่ช่วง ช่วงเดือนนี้แหละ ดอกไม้จะเยอะที่สุดเพื่อนๆ ต่อไปมันก็มีมาเรื่อยๆแต่มันมีมาไม่เยอะเท่าเท่าช่วงเดือนนี้นะเพื่อนๆ แต่เออเยตาก็เสียดาย มันกำลังสวยอย่างนี้ก็ไม่มีใครมาดู กับเยตาเลยเยตาก็เลยต้องถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะ เฮ้ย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  มาจบที่เดิมมาจบที่เดิมนะเพื่อนๆจ้าแค่นี้แหละวันนี้โชว์เทมาดอกไม้อีกแล้วเพื่อนๆมันสวยเนาะเรารีบถ่ายไว้เนาะเดี๋ยวเผื่อมันเผื่อมันเหี่ยวมันอะไรไปมันก็หมด <coughs> นี่ เอ้ยเยตาไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเพื่อนๆเลย ดูเอาดูเอา ดูเอาดูเอาเพื่อนๆ เอ้ย เนาะ ไปจบตรงนั้นดีกว่าไปจบตรงนี้ให้เพื่อนๆดูดีกว่า <laughs> จบตรงนี้จ้ะ จ้า แค่นี้แหละ คิดถึง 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 อืม